ครับสวัสดีครับผมคนอีสานครับมื้อนี้ ก็เป็นมื้อวันทำงาน ตามปกติมื้อนี้ว่าสิมาถ่าย การทำงาน ของประเทศเกาหลีเนาะให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกัน ครับสิเป็นจังไดก็ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ครับก็จะเสียงดังจักหน่อยเนาะครับภายในโรงงาน ครับนี่ก็เป็นเครื่องย้อมผ้าครับ เป็นเครื่องย้อมผ้า บรรยากาศภายในโรงงานก็ที่ประมาณนี้ ครับผม นี่เป็นเครื่องใหญ่ครับเครื่องย้อมผ้าครับผม เป็นเครื่องย้อม 1,500 กิโลครับผมเครื่องนี้6 หัว อันนี้ก็เป็นเครื่อง100 กิโลนะครับ เครื่อง100 โล เสียงก็สิดังจักหน่อยครับผมภายในโรงงาน ครับ นี่ก็ กำลัง เอาผ้าออกนะครับหลังที่ย้อมเสร็จแล้ว เป้าไป สวัสดีพี่น้องทางบ้านเลยครับ
ครับ
นี่ก็เป็นนุ่ม มาจากไอ้นั่น อุบลครับผม ครับถัดมานี่ก็ เป็นเครื่องผ้าก็มีพี่น้องคนไทยเฮาอยู่3 คน มีเนปาลผู้หนึ่ง นี่ ต่างชาติอยู่ผู้หนึ่งครับผมเสียงก็ดีดังยังน้อย อ้าวนุ่มบอลสวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับนี่เป็นนุ่มบอลครับมาจาก ไสก็คือ
มาจากชัยภูมิครับ
มาจากไชยภูมิครับไชยภูมิซิตี้ ครับผม นี่ก็เป็นพี่น้องไทยบ้านเฮาคือกัน ไอ้ชัดมาจักหน่อย อ้าวพี่นพดลนี่พี่น้องทางบ้านเฮากันนะครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาจากไสก็ครับพี่เนี่ย
มาจากนะครับเมืองนานนะครับ
ครับผมครับมาจากนั่นนะครับเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องทางบ้านเฮากันครับผม
ครับผมครับผม
ครับ <laughs> นี่ถัดมานี่ก็จะเป็น คนต่างประเทศนะครับเนาะไปงานพอกันเอ้าฮัลโหล เอ้าดูเทพ
ยังไง
พี่เบอร์ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มาจากประเทศเนปาลเนปาลซาลัม
โอ้
ประเทศเนปาล
น้ำ
น้ำโอเค
คุณนา ได้
เป็นพี่น้องทาง ประเทศเนปาลเนาะครับเนาะ ประเทศเนปาล ในโรงงานก็จะมีแต่เนปาลกับคนไทยล่ะครับสองสัญชาติ ก็ ตอนนี้ เบ้าไปก็กำลังเอาผ้าออกเลยครับ ครับผมเดี๋ยว อีกสักครู่มาเบิ่งว่า วิธีเอาผ้าเขาที่เขาตรงไหนเนาะครับเนาะติดตามรับชมไปเลยครับผม ครับถัดเข้ามาด้านในก็สิเป็นเครื่อง ย้อมเหมือนกันมีแต่เครื่องย้อมหลาย นี่ก็สิเป็นบรรยากาศด้านในเนาะครับเนาะเครื่องย้อมก็สิเรียงกันไปจังซี่แหละครับผม ครับประมาณนี้ อันนี้ก็ กำลังเอาผ้าเขาคือกัน อันนี้ก็โอ้พี่เลี้ยงหวัดดีพี่น้องทางบ้านนะครับ นี่ก็ มาจากหนองบัวลำพูครับผมหนองบัวลำพูซิตี้เอ้านี่ผู้ใดสันนี่
สวัสดีครับ
โอ้ยมาจากไหนก่อนเนี่ย ฮะ โคราชป่ะเนี่ยโอ้ ไอ้นั่นตัวเนี่ยเชฟไอ้ ครับโอ้เชฟเบิร์ดนะครับเนี่ยเชฟเบิร์ดใน EP ไอ้ลาบงัวเนี่ยนี่ก็เชฟเลี้ยงคือกันครับผมเนี่ยสองคนเนี่ย ในแม่ EP ลาบงัวของเขาเนี่ยสองคนนี่ครับทีมงานยอม ท่านสมาก็เป็นนี่ครับมาจากเนปาลฮัลโหล What is your name?
Oh, my name is Sakaram.
Sakaram.
Yeah.
Where you come from?
Huh?
Where you come from?
Oh, I'm from Nepal.
Nepal.
Oh, Nepal.
Nepal. You say hello for the Thai people. Hello. Hello.
Huh?
You say hello hello. สวัสดีครับ
Hello, hello. Hello, namaste.
โอเค นี่ก็เป็น มาจากเนปาลนะครับเนาะ ครับผม มีเนปาล นำ ถัดมาเรื่อยๆก็สิเป็น นี่ก็สิเป็นเกาหลีอยู่นำครับผม บ่ ฮัลโหล นี่เป็นไหนคนเกาหลีนะครับเนี่ย เกาหลี เป็น คือว่าสงประจังครับผมเป็นสงประจังเป็นหัวหน้าแผนกก็มาจากไอเขียจังว่าเฮ้ยกันซะนะ เฮ้ย นี่ตัวจังฮัลโหลฮัลโหลมาเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล ไทยแลนด์ มาเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็เป็นคนเนี่ย นี่นะครับเนาะ ครับผมครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับเป็นบรรยากาศการทำงาน ภายในโรงงานประเทศเกาหลีใต้ครับผม ครับ เดินออกมาข้างนอกก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นแผนก ขึ้นผ้าเส้นรถนะครับเนาะเพื่อจะเอาไปย้อม นี่ อ้าวสวัสดีครับแม่ทิ้งครับผมเชฟขันสมพักของเรานะครับเนี่ย แผนกเย็บผ้าครับผมครับก็ คนนั้นที่เขา EP ทุกคนนี่สิเป็น คนในโรงงานหมดเลยครับผมมีแต่ไทยพี่ไทยน้องเฮาเดียวกัน ครับผมครับ ครับรถผ้าก็สิเรียงรายอย่างนี้เย็บแล้วก็สิเอาเขาไปย้อมเนาะครับเนาะ เอาไปย้อมครับกองผ้าก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ครับช่วงนี้ก็งานบ่ค่อยหลายปานใด งานบ่หลาย ครับ นี่ครับเย็บไอ้พวกเย็บแล้วไอ้พวกนี้ที่เป็นล่อย้อมเนาะครับเนาะ พวกนี้ที่เป็นล่อย้อม ไอ้พวกนี้นี่ต้องขึ้นใส่รถซะก่อน ครับเพื่อจะเอาไปเย็บแล้วก็เอาไปย้อม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:30บรรยากาศก็ แจ้งแล้วตี 5:30เพราะตอนนี้มันจะเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้ว ก็เหลืออีกเวลาอีกอยู่2 ชั่วโมงครึ่งก็จะเลิกงานแล้ว มื้อหนึ่งก็ทำงาน13 ชั่วโมงครับกลางคืน ก็หนักอยู่ ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้นะครับเนาะ เป็นเวลาตี 5:30ครับผม ครับตี 5:30ก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะมันเข้าหน้าร้อน ครับตอนนี้ก็อยู่ บรรยากาศอยู่ บนหลังคาโรงงานครับผม <laughs> ขึ้นมาถ่ายวิวถ่ายอันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับผมนี่เป็นบรรยากาศหลัง ครับ สิมีแต่โรงงานแหละครับแถวนี้ มันเป็นตาย้านโรงงานหมดครับ ครับผมเหลือ ครับ
เรากินเรื่องผ่านยังบอกว่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วเลิกงานแล้ว ยังอยู่ข้างหน้านั่นก็เป็น เชฟเบิร์ดหนุ่มโคราชครับผมยังข้างหน้าครับไอ้เรื่องพี่เรื่อง น้องบัว เลิกงานแล้วครับทีมงาน ยอมเซ็กสวิวบิว แก้ว่ามื้อนี่ ครับ ก็สิไปหากินข้าวกินน้ำ เวลา8 โมงแล้วโอ้ยเลิกงานไวเนาะ ไวแห้งเนาะเลิกงานเนี่ยเนาะ
ขนาดปวดขายังยัง
เออ
ยังเร็วเลยนี่
ขนาดปวดขาก็ยังเร็วเลยเตี้ย โอ้ย
แต่งานมันแห้งช่วยทั้งเลิกงานอยู่เว้ย
เร็วแห้ง
เร็วแห้ง
ถ้าแม่นคือจังว่าถ้านอนอยู่นอนบ่ลุกนี่เอาคนเราไปดึงเอาซะนี่ได้เลยนะ
ได้เลยแล้ว
เอาครับเนี่ยเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเขาไปกินข้าวในโรงอาหารนะครับอันนี้ ครับผมบรรยากาศก็เลิกงาน2 โมงแล้วครับ มาตักข้าว นี่ทอดปลา เออ เข้าไป สาหร่าย กับข้าวก็สิประมาณนี้นะครับตอนเช้า ครับกับข้าวมื้อเช้าก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ สิมีเป็นกิมจิ แล้วก็ เนื้อหมู ก็มีปลา มีสาหร่าย แล้วก็น้ำซุปครับผมก็สิประมาณนี้ นั่นก็สิในบ้านเอ้ย โอเคโอ้ มากินข้าวนำกันครับผมหลังเลิกงาน มุ่งก็บรรยากาศภายในโรงอาหารก็สิประมาณนี้แหละครับผม ครับโอ้แซ่บหลาย แซ่บแซ่บหลายโอเคอันนี้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยว ครับก็ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้ว ก็สิ ขอตัวกินข้าวก่อน เดี๋ยวจั่งใดก็ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ